แนวทางการแก้โรคภัยทางหัวใจที่อิบนุตัยมียะห์เนี่ยเป็นผู้ที่ได้ตอบไว้ มีคำถามมาถามอิบนุตัยมียะห์เนี่ยได้ถามว่าอะไรคือยาสำหรับการที่โรคภัยเนี่ยได้เข้าควบคุมโรคภัยที่นี้ก็หมายถึงโรคทางหัวใจอะไรคือกลอุบายของผู้ที่ความเสื่อมทรามเนี่ยได้เข้าครอบงำจะต้องทำอย่างไรกับผู้ที่ความเกียจค้านเนี่ยได้มาหาเขาอะไรคือหนทางที่จะได้รับความสำเร็จจากอัลลอฮ์อะไรคือทางออกสำหรับผู้ที่ความสับสนเนี่ยได้เข้าจู่โจมเขาเขาเนี่ยอยากที่จะหันหน้าเข้าหาอัลลอฮ์แต่ว่าอารมณ์ไฟต่ำเนี่ยก็มาขัดขวางเขาและเมื่อเขาจะลงมือทำความล้มเหลวเนี่ยก็มาเข้าหาเขาอิบนุตัยมียะห์เนี่ยก็ได้ตอบมาว่ายาอันแรกของเขาเนี่ยคือการขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์พยายามกับเนื้อกับตัวขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์มากๆแล้วก็ให้วิงวอนขอดุอาต่ออัลเลาะห์อย่างมากมายแล้วก็ให้เน้นดุอาที่มีแบบอย่างจากท่านนบีจากในอัลกุรอานและในซุนนะห์ของท่านนบีเนี่ยพยายามที่จะท่องจำแล้วเราก็พยายามจำความหมายให้ได้และขออย่าใจลอยให้เราเนี่ยรู้ความหมายและพยายามหาช่วงเวลาที่ดุอาเนี่ยจะถูกตอบรับก็มีช่วงท้ายของกลางคืนก็คือหนึ่งส่วนสามสุดท้ายของกลางคืนเนี่ยก็มาละหมาดตะฮัจญุดแล้วก็ขอดุอาต่ออัลเลาะห์ให้อัลเลาะห์เนี่ยได้ช่วยเหลือในซูญูดเนี่ยเป็นช่วงที่บ่าวเนี่ยได้ใกล้ชิดกับอัลเลาะห์ก็ต้องขอดุอาต่ออัลเลาะห์มากๆให้อัลเลาะห์เนี่ยช่วยเหลือให้เราเนี่ยได้เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ขจัดโรคภัยทางหัวใจความชั่วร้ายออกไปจากเราดุอาในช่วงของอาซานและอิกอมะห์แล้วก็ดุอาในช่วงท้ายของการละหมาดก่อนสลามเนี่ยก็ตอนที่เราตะชะฮุดอ่านตะชะฮุดอ่านศอลาวาตอ่านดุอาให้พ้นจากดัจญาลให้พ้นจากไฟนรกเนี่ยหลังจากนั้นก็ขอดุอาอย่างมากมายต่อได้เลยและที่เน้นก็คือพยายามขออภัยโทษมากๆแล้วกับเนื้อกับตัวต่ออัลเลาะห์กับเนื้อกับตัวเงื่อนไขก็คือต้องหนึ่งเสียใจที่ได้ทำความผิดสองตั้งเจตนาอย่างมั่นใจแล้วว่าจะไม่กลับไปทำอีกอย่างแน่นอนและสามก็คือขออภัยโทษกล่าวอิสติกฟาร์ต่ออัลเลาะห์แล้วอัลเลาะห์เนี่ยจะมอบความสุขให้ความสุขสำราญอย่างดีงามให้เขาจนถึงระยะเวลาหนึ่งแล้วก็พยายามยึดเอาการรำลึกถึงอัลเลาะห์การอัสการ์เช้าเย็นหรือว่าก่อนนอนก็พยายามอ่านให้ได้และอดทนต่ออุปสรรคต่างๆเนี่ยที่จะมาขัดขวางเขาเพราะว่าถ้าช่วงที่อดทนเนี่ยไม่นานอัลเลาะห์ก็จะส่งความช่วยเหลือมาด้วยกับพลังของพระองค์และพระองค์เนี่ยก็จะบันทึกอีมานเข้าไปในหัวใจของเขาซึ่งเป็นอีมานที่พิเศษมากยิ่งขึ้นแล้วก็พยายามทำอิบาดะห์ด้านฟัดดูเนี่ยเช่นละหมาดห้าเวลาเนี่ยให้สมบูรณ์ทั้งภายนอกและภายในเช่นภายนอกเนี่ยทำตรงตามสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ถูกต้องและในใจเนี่ยก็จดจ่อมีความคูชัวเสมือนว่าอัลลอฮ์เนี่ยอยู่ต่อหน้าเราหรือว่าถ้าเราไม่ถึงขั้นนั้นจงรู้ไว้ว่าอัลลอฮ์เนี่ยทรงเห็นเราพยายามมีความนอบน้อมในการละหมาดและก็จิตใจเนี่ยให้จดจ่ออย่าวอกแวกและจงให้คำกล่าวที่ติดปากเนี่ยก็คือคำว่าลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮินอาลียินอาซีมไม่มีพลังอำนาจใดๆไม่มีการที่มันจะเปลี่ยนแปลงสภาพใดในสรรพสิ่งทั้งหมดเนี่ยที่มันจะเปลี่ยนแปลงได้นอกจากด้วยกับพลังของอัลลอฮ์ด้วยกับอนุมัติของอัลลอฮ์พยายามให้คำนี้ติดปากเรามากๆลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์เพราะคำกล่าวนี้เนี่ยภาระอันหนักอึ้งเนี่ยเราก็จะกำจัดไปให้และความน่าสะพรึงกลัวต่างๆก็จะถูกฟันฝ่าและตำแหน่งอันสูงส่งก็จะถูกบรรลุให้เราก็จะช่วยให้บรรลุถึงตำแหน่งที่สูงและอย่าได้เบื่อหน่ายต่อการที่เราเนี่ยได้ขอดุอาวิงวอนเรียกร้องต่ออัลลอฮ์พยายามขอต่ออัลลอฮ์อย่างสม่ำเสมออย่าได้เบื่อหน่ายด้วยกับการกล่าวว่าเราขออย่างมากแล้ว อัลลอฮ์ไม่ตอบรับสักทีเพราะแท้จริงการพูดแบบนี้เป็นการตัดพ้อซึ่งมันไม่ถูกต้องเพราะว่าอัลลอฮ์เนี่ยตอบรับอย่างแน่นอนสำหรับผู้ที่ไม่ได้ฝ่าฝืนด้วยกับการกินของฮารอมอัลลอฮ์ตอบรับด้วยกับสามแบบก็คือหนึ่งอัลลอฮ์เก็บไว้ตอบรับในโลกหน้าเลยเป็นผลบุญที่ยิ่งใหญ่อันนี้ยิ่งใหญ่ที่สุดสองอัลลอฮ์จะตอบรับในเวลาที่เหมาะสมหลังจากนั้นหรือไม่ก็ตอบแทนด้วยกับสิ่งอื่นมาแทนที่ซึ่งมันดีกว่าสิ่งที่เราได้ขอไปหรือว่าสามอัลลอฮ์ตอบรับตามที่เราได้ขอไปเลยแล้วก็ในช่วงเวลาอันใกล้ซึ่งนี้เป็นแบบที่ต่ำสุดแต่มนุษย์เนี่ยจะอินกับแบบนี้ซะมากกว่าซึ่งเราก็อดทนที่ขอดุอาเนี่ยมันเป็นการอิบาดะห์โดยตัวอยู่แล้วซึ่งได้บุญตั้งแต่ขออยู่แล้วและจงรู้ไว้เถิดว่าแท้จริงชัยชนะนั้นมาพร้อมกับความอดทนและทางออกนั้นมาพร้อมกับความยากลำบากและในความยากลำบากเนี่ยย่อมมีความง่ายดายอินนามะอันอุสรียุสรอก็คือในความยากลำบากเนี่ยเราจะให้เกิดความง่ายดายและไม่มีผู้ใดเนี่ยได้รับสิ่งที่ดีงามอันยิ่งใหญ่ไม่ว่าจะเป็นบรรดานบีหรือผู้ที่ต่ำกว่านั้นเนี่ยนอกจากด้วยกับความอดทนและมวลการสรรเสริญนั้นเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์พระเจ้าแห่งสากลโลกพระเจ้าของทุกสรรพสิ่งอันนี้ก็คือคำตอบที่อิบนุตัยมียะห์เนี่ยได้ตอบเอาไว้ฉะนั้นเราก็พยายามไปทำตามแล้วก็สังเกตตัวเองดูไปขออภัยโทษมากๆขอดุอาจำดุอาที่นบีได้ขอมีสมาธิมีความคุชัวนอบน้อมในการละหมาดอ่านอัสการ์และอดทนต่ออุปสรรคต่างๆและเดี๋ยวเราจะช่วยเหลือให้เราประสบความสำเร็จให้เราเนี่ยมีอีหม่านที่สูงขึ้นในตำแหน่งบรรลุสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นอินชาอัลลอฮ์